ก่อนที่จะได้ทำพิธีพุทธบูชา เวียนเทียน ประทักษิณ รอบ องค์พระบรมสารีริกธาตุ วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่พวกเราได้รู้จักกันดี ทั่วโลกอยู่แล้ว ก็คือวันมาฆบูชา ซึ่ง ชาวพุทธบางประเทศให้ความสำคัญไม่น้อยกว่าวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก จัดกิจกรรมเป็นกรณีพิเศษ เฉพาะในบ้านเราก็ให้ความสำคัญ ไม่เฉพาะในบ้านเราในประเทศเราในประเทศ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด ถือว่าวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญต้อง ทำ พุทธบูชาเป็นกรณีพิเศษ เฉพาะที่มจรวังน้อย แห่งนี้ ทางสถาบันวิปัสสนาธุระ นำโดยท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระธรรมวชิรมุนีวิผู้อำนวยการสถาบันวิปัสสนาธุระ เจ้าคณะกรุงเทพมหานครกรรมการมหาเถรสมาคม โดยทีมงาน เจ้าหน้าที่ของสถาบันวิปัสสนาธุระ และสำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคม ได้ ร่วมกันจัด กิจกรรมการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานประจำเดือน เพื่อให้ ทางนิสิตระดับ บัณฑิตศึกษาทุกสาขาวิชาของมจรของเรา รวมทั้งประชาชนทั่วๆไปได้ มีโอกาส บำเพ็ญจิตภาวนา เฉพาะเดือนนี้ตรงกับวันมาฆบูชาเป็นกรณีพิเศษ จึงได้ชักชวนทุกท่านมา ทำกิจกรรมบุญกิริยาวัตถุเป็นกรณีพิเศษ ความจริงประชาชนบริเวณโดยรอบมจรวังน้อยแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนหัวคลอง ชุมชนบ้านเจษฎาชุมชนรอบวัด กุฎีประสิทธิ์ หลายๆแห่ง ถ้าทำการประชาสัมพันธ์เชิญชวนก็จะมาเป็นจำนวนมาก ในการเวียนเทียน แต่ว่า โดยข้อจำกัดของทางการเนี่ยไม่ประสงค์จะให้ มีการรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก ก็เอาเฉพาะ ท่านที่มาปฏิบัติธรรมนี้เป็นหลัก ไม่เกินหนึ่ง ร้อยรูปคน ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญของอาตมาภาพก็ไม่ได้จัด กิจกรรมการเวียนเทียนในช่วงกลางคืนแต่ว่าตอนกลางวันนั้นคนมาเป็นจำนวนมากไม่ขาดสาย รวมแล้วก็จะเป็นหมื่นๆนะ ไม่จัดกลางคืนทางวัดไม่จัดเป็นกิจลักษณะด้วยว่าทางการเองก็ไม่ค่อยประสงค์ เอาชาวบ้านก็มาก็ไม่ได้ห้ามก็ทำกิจกรรมด้วยศรัทธาเลื่อมใส ทุกวัดก็จะเช่นเดียวกันนี่แหละ อาจจะเพราะในส่วนของเราเนื่องจากเป็นที่โล่งเป็นที่แจ้ง อากาศเปิด ก็ไม่เป็นข้อกังวลเท่าไหร่นักเอาก็ได้จัดกิจกรรม เป็นบุญเป็นกุศลอนุโมทนาบุญกับทุกรูปทุกคน เรื่องของวันมาฆบูชาเนี่ยที่มาที่ไปก็เป็นที่ทราบแต่ว่า อธิบายให้ รู้เป็นข้อปลีกย่อยเสริมเพิ่มเติมเป็นการประดับปัญญาบารมีเล็กน้อย เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากที่ พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วประมาณสักเก้าเดือนนะตามตำราก็จะว่าไว้อย่างนั้น คือตรัสรู้วันเพ็ญเดือนหกที่อุรุเวลาเสนานิคม เสร็จแล้วก็เสด็จไปที่อิสิปตนะมฤคทายวันเมืองพาราณสี ซึ่งอยู่ห่างกันก็ประมาณสองร้อยสามไม่เกินสามร้อยกิโลเมตร ท่านที่ไป ไหว้พระอยู่เป็นประจำก็คงจะพอนึกภาพออก เสด็จไปแสดงธรรมที่นั่น วันเพ็ญเดือนแปด แล้วก็เสด็จย้อนกลับมาที่อุรุเวลาเสนานิคม พุทธคยาอีก สักพักหนึ่งก็เสด็จต่อขึ้นไปทาง แคว้นมคธอ่ะ ปัจจุบันก็คือนั่นแหละเมืองราชคฤห์ เวฬุวันก็อยู่ข้างๆกันน่ะเขาคิชกูฏเวฬุวันนาลันทาอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน รวมแล้วก็ประมาณเก้าเดือนก็ถือโอกาส วัตถุประสงค์จริงๆก็คงไปเปลื้อง ข้อสัญญาก็คือ เสด็จกลับขึ้นไป เยี่ยม อมาตย์ราชบัณฑิตซึ่งมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นประธาน ซึ่งบริเวณที่ตรงนั้นเนี่ย ที่ก่อตั้งนาลันทามหาวิหารขึ้นมาเนี่ยก็โดยเหตุว่าเป็นแหล่งของคนที่มีความรู้เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต เหมือนกับไปสนทนาไปแลกเปลี่ยนข้อคิดความเห็นกัน ว่าจะทำงานร่วมกันได้อย่างไร เสด็จขึ้นไปก็เป็นเหตุการณ์สำคัญ เกิดขึ้นที่ตรงนั้น พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปก็มาประชุม โดย มิได้นัดหมายกัน ก็เป็นพระสงฆ์ที่พระองค์ทรงบวชให้ทั้งหมดนั่นแหละ ที่ก็เป็นเอหิภิกขุ หลังจากส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนาชุดแรกหกสิบรูปแล้วก็ สอนเรื่อยมา เก้าเดือนก็ได้จำนวนคน พระ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อาจจะมากกว่านั้นแต่ว่าตำราไม่ได้บอกกล่าวถึงเฉพาะที่มาประชุมกัน เป็นพระ อริยะเป็นพระอรหันต์ ทั้งหมดที่สำคัญก็คือเป็นพระอรหันต์ที่ทรงภูมิ ทางด้าน ปัญญาเป็นกรณีพิเศษที่ได้เรียกว่าได้อภิญญาได้อภิญญานี่แหละเราก็จะได้ยินได้ฟังอยู่เป็นประจำ นะพระอรหันต์ก็จะมีหลายประเภทเป็นนักวิชาการก็มี เป็นนักวิปัสสนาก็มี นะเป็นนักวิชาการเรียกว่าได้ปฏิสัมภิทาสี่อย่างนี้เป็นพระอรหันต์นักวิชาการ ถ้าพระอรหันต์ได้อภิญญาหกก็เป็นพระอรหันต์ที่ได้ คุณวิเศษซึ่งส่วนมากก็จะเป็นเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ ก็เป็นพระอรหันต์ที่ ได้คุณวิเศษคืออิทธิปาฏิหาริย์นี่แหละก็โดยเหตุที่ว่าการประกาศพระศาสนาในยุคแรกๆเนี่ย นอกจากมีเจ้าลัทธิ ที่เป็นศาสดาร่วมสมัยหลายสำนักแล้ว ความเชื่อของคนในท้องถิ่นในยุคแรกๆก็เป็นความเชื่อที่เขายึดติด กับประเพณีท้องถิ่นเป็นความเชื่อเดิมๆศาสนาเดิม เพราะฉะนั้น พระที่จะประกาศพระศาสนานี่ นอกจาก มีความรอบรู้ในคำสั่งสอนแล้วจะต้องมีคุณวิเศษนะถึงจะสู้เขาได้นะ สอนเก่งอย่างเดียวเป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์อย่างเดียวไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชนี่มันเอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ก็จะทรงเน้นนี่แหละ เน้นว่าเอาละ พระที่จะส่งไปออกเอาที่จะรับเข้ามาในยุคแรกเนี่ย เป็นนักวิชาการก็เป็นไปแต่ว่า สำคัญก็คือให้ได้ฌานสมาบัติ ฌานสมาบัติจะทำให้ได้อภิญญา ก็ทรงเน้นเรื่องอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องของการบริหารนะ ใช้เหตุ มิติใช้เหตุผลทางด้านการบริหารเป็นหลักเพราะว่าในยุคแรกๆก็ต้องอาศัยคนที่มีความเก่งรอบด้าน อย่างนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็พระอรหันต์ทั้งหมดที่มาหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูป เป็นเอหิภิกขุได้อภิญญาหก ที่สำคัญก็คือ ตำราก็จะบอกเอาไว้ว่า ใน พระชนมายุของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยจะมีเหตุการณ์อัศจรรย์อย่างนี้คือวันเพ็ญเดือนสามเนี่ยมันมีทุกปีนั่นแหละ แต่ว่าวันเพ็ญเดือนสามที่จะมีพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เป็นเอหิภิกขุ ทั้งหมดคือเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้เองทั้งหมด แล้วก็ได้อภิญญาทั้งหมด มาอยู่รวมกันอย่างนี้มันไม่ไม่ได้มีบ่อยๆ หนึ่งครั้ง ในช่วงชีวิตของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ก็ว่าอย่างนั้น จึงเรียกว่าเป็นเหตุอัศจรรย์ที่เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต แล้วก็เป็นโอกาสพิเศษว่าพระพุทธเจ้า เห็นว่าเป็นโอกาสพิเศษว่าจะได้ประกาศ หลักการสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ ปาติโมกข์ก็มีสองอย่างคืออาณาปาติโมกข์คือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดกับโอวาทปาติโมกข์นี่แหละ ที่เริ่มต้นด้วยคำว่าขันติปรมังตโปตีติขานิพพานังปรมังวทันติพุทธา นะและก็จบด้วยอนุปวาโทอนุปคาโต ก็มีอยู่สามท่อน นะโดยรายละเอียดก็คงคงไม่ต้องพูดแต่ว่าจะเอาย่อๆเดี๋ยวก็จะได้เวียนเทียนด้วยกัน อนุสนธิจาก พุทธภาษิต พระบาลีที่ได้ยกขึ้นเป็นเบื้องต้นเมื่อกี้นี้ว่าสัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนัง ข้อที่ยกขึ้นมานี่เป็นท่อนที่สอง เรียงลำดับจริงๆเนี่ย ท่อนที่หนึ่งจะขึ้นด้วยขันติปรมังตโปตีติขา ท่อนที่สองก็คือสัพพปาปัสสะอาการนัง ท่อนที่สามก็คืออนุปวาโทอนุปคาโตมีอยู่สามท่อนนะโอวาทปาติโมกข์เนี่ย แล้วก็เป็นปาติโมกข์ที่เป็นลิขสิทธิ์ของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ไม่ได้ทรงอนุญาตให้พระสงฆ์ได้ยกขึ้นแสดง ทุกวันพระสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำเหมือนกับอาณาปาติโมกข์ ก็อย่างที่บอกนะปาติโมกข์มีสองอย่างคือโอวาทปาติโมกข์กับอาณาปาติโมกข์ เฉพาะพระพุทธเจ้า สมณะโคดมพระศากยมุนีนี้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ตามตำราก็บอกว่า ล่วงมาพรรษาที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วรวมจะยี่สิบพรรษาแล้วถึงจะแสดง โอวาท อ่าไม่ใช่ แสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นปาติโมกข์ลิขสิทธิ์ของพระองค์เองเนี่ยทรงแสดงตั้งแต่พรรษาแรกจนกระทั่งประมาณพรรษาที่ยี่สิบ ยี่สิบสอง ในช่วงนี้ละ จำตัวเลขได้ไม่ชัดเจนก็คือแสดงโอวาทปาติโมกข์ก็ได้เหตุว่าอาณาปาติโมกข์คือศีลพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนั้น ทรงทยอยบัญญัติเรื่อยมาไม่ได้บัญญัติเสียทีเดียวนะ หลายพรรษา เริ่มทรงบัญญัติเป็นกิจจลักษณะก็พรรษาที่สิบเอ็ด สิบสองและก็ทยอยบัญญัติเรื่อยมาเพื่อสมบูรณ์บริบูรณ์เห็นว่าพอสมควรแล้ว เป็นหลักเป็นฐานพอสมควรแล้ว และที่สำคัญก็คือ พระสงฆ์เนี่ยเพิ่มจำนวนขึ้นมาก และในจำนวนที่เพิ่มขึ้นมากนั้นมีพระสงฆ์ที่เป็นปุถุชนด้วยนะ โอวาทปาติโมกข์เนี่ยจะทรงแสดงเฉพาะพระองค์เองแล้วก็ จะไม่อนุญาตให้พระสงฆ์จะไม่มีอาณาปาติโมกข์คือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ตราบใดในหมู่สงฆ์นั้นยังมี มีเฉพาะพระอริยบุคคลอย่างน้อยก็เป็นพระโสดาบันขึ้นไป เพราะฉะนั้นเมื่อทรงเห็นว่า ศีลก็บัญญัติไว้เยอะแล้วก็คืออาณาปาติโมกข์เนี่ย พระก็มีขึ้นเป็นจำนวนมากแล้วก็มีพระปุถุชนอยู่ด้วย อ่ะก็เป็นว่าเป็นการสมควรที่จะอนุญาตให้สงฆ์แสดงอาณาปาติโมกข์ก็เลยทรงหยุดแสดงโอวาทปาติโมกข์แล้วก็ให้พระสงฆ์ ยกอาณาปาติโมกข์คือศีลเนี่ยขึ้นแสดงทุกวันพระสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ อย่างที่ว่านั้นจนกระทั่งปัจจุบันนี้ อ่ะทีนี้ตัวสาระของอาณาโอวาทปาติโมกข์หลักใหญ่ๆเนี่ย โบราณท่านนิยมใช้คำคล้องจองอย่างนี้นะสามท่อนเนี่ย หลักการสาม อุดมการสี่ วิธีการหก หลักการสามก็คือสัพพปาปัสสะอกรณังกุศลสูปสัมปทา ดังพระบาลีที่ยกขึ้นไว้ เบื้องต้นเนี่ย ซึ่ง เรามัก จะได้ยินพระเจ้าพระสงฆ์พูดอยู่เสมอว่าเป็นหัวใจพระพุทธศาสนาเป็นหัวใจพระพุทธศาสนา เป็นแก่นของพระพุทธศาสนา แปลเป็นไทยก็คือไม่ทำชั่วทุกอย่าง ทำความดีให้สมบูรณ์ทำจิตให้ผ่องใส นะความชั่วเนี่ยจะเห็น ในภาษาบาลีเนี่ยจะมีนัยยะชัดเจนนะทำทำไมต้องใช้คำว่าสัพพปาปัสสะอกรณังไม่ทำชั่วทุกอย่างคือความชั่วนี่ ร้อยแปดพันประการนี่ต้องไม่ทำ อันนี้เป็นหลักการของพระพุทธศาสนา ความดีมีร้อยแปดพันประการก็จริงแต่ว่ามันทำไม่ต้องทำไม่ทั้งหมดอะได้ทั้งหมดก็ยิ่งดี แต่ก็ให้มีอยู่บ้างความดีเนี่ย เพราะฉะนั้นในความดีนี่ท่านจะไม่มีคำว่าสัพพะคือทั้งปวงทั้งหมด แต่ท่านจะมีคำว่าทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ สิบอย่างนี่ทำได้อย่างเดียวสมบูรณ์บริบูรณ์ก็เหลือแล้ว นัยยะคืออย่างนั้นขอให้ได้ ได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ก็เอาตัวรอดได้แล้ว เอาอย่างอื่นก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ไอ้อย่างเดียวนะให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ แล้วก็ท่านก็บอกว่าที่เป็นจุดเด่นจริงๆก็คือสัจจิตตปริโยทปนังการทำจิตให้ผ่องใสก็คือจิตภาวนาแหละที่เรามาปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย โดยเฉพาะส่วนที่เป็นวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยอันนี้เป็นจุดเด่น สัจจิตตปริโยทปนังเนี่ย เนี่ยท่อนเนี้ยท่อนกลางเนี่ยท่านเรียกว่าหลักการสาม อุดมการสี่ก็คือท่อนที่หนึ่งนะขันติปรมังตโปติติขา ความอดทนคือความอดกลั้นนะพูดถึงความอดทนหนึ่ง พูดถึงนิพพานก็คือความสงบร่มเย็นหนึ่ง พูดถึง การ ไม่ เข้าไปทำร้ายกันหนึ่ง แล้วก็พูดถึงการไม่เข้าไปเบียดเบียนกันหนึ่ง อ่ะอันนี้เป็น อุดมการณ์สี่ ส่วนวิธีการหกนี่ โดยสรุปก็คือพูดถึงเรื่องของการสื่อสารที่เป็นสุจริต นะ พูดถึงการ สำรวมระวังตัวเองบริหารจัดการตัวเองด้วยหลักอินทรีย์สังวร พูดถึงการ หามุมสงบให้กับตัวเองบ้างอย่างที่เรามาปฏิบัติ กรรมฐานเนี่ย นะ แล้วก็พูดถึงการ ไม่อาฆาตมาตร้ายกัน รวมแล้วก็หกเนี่ยมีหกอย่างเรียกว่าวิธีการหก อันนี้เป็นสาระของโอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงในวันมาฆบูชานี้เฉพาะส่วนที่เป็นวิธีการเนี่ย เหมือนกับพระพุทธองค์ทรงเล็งเห็นว่าในอนาคต เรื่องของการสื่อสาร ข้อมูลข่าวสารช่องทางการรับรู้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันจะทันสมัยมันจะมีหลายช่องทาง มันจะมีทั้งจริงทั้งเท็จ เออท่านก็ส่งย้ำเป็นกรณีพิเศษว่าเป็นวิธีการที่จะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขสามัคคี เรื่องของการสื่อสารมันแตกสามัคคีกันเพราะการสื่อสารนี่แหละ ในศีลห้านี่หลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์วัดปากน้ำนี่ตอนที่ ท่านดำเนินโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเนี่ย ก็จะพูด ถึงอานิสงส์ถึงความขลังความสำคัญของศีลห้าว่า ศีลข้อที่หนึ่งเป็นหลักประกันชีวิตข้อที่สองเป็นหลักประกันทรัพย์สินข้อที่สามเป็นหลักประกัน ครอบครัว ข้อที่สี่เป็นหลักประกันสังคมข้อห้าเป็นหลักประกันสุขภาพข้อสี่มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเนี่ย เป็นหลักประกันสังคม หลักอะไรล่ะเป็นหลักประกันสังคมก็คือความสมัครสมานสามัคคี เว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ถ้างดเว้นสำรวมระวังสื่อสารด้วยข้อความคำพูดที่เป็นสุจริตเป็นสำคัญเนี่ยมันก็ไม่แตกแยกไม่ ทะเลาะเบาะแว้งกันทะเลาะนิดหน่อยแต่ใช้ข้อมูลที่เป็นทุจริต ว่าไปเรื่อยก็ลุกลามกันไปเรื่อย นะเหมือนกับพระองค์ทรงเห็นว่า มันก็จะมีปัญหาอย่างนี้ในสังคมยุคใหม่นี้ก็ แสดงเอาไว้เป็นท่อนสุดท้ายคือวิธีการหกอนูปวาโท อนูปคาโทอนูปวาโทก็คือไม่ใช้ข้อความที่เป็นเท็จ ไปให้ร้ายไปกล่าวร้าย กันและกัน อนุปฆาโตก็คือไม่เบียดเบียนกันและกันโดยเฉพาะเรื่องข้อมูลข่าวสารที่เป็นเท็จเป็นทุจริตหยาบคาย อันนี้เป็นแก่นสำคัญในท่อนที่ที่สามก็คือวิธีการหกอ่ะสรุปสาระสำคัญเนี่ยโอวาทปาติโมกข์ ก็มีสาระสำคัญอยู่สาม สามท่อนนี้ อ่ะซึ่งก็ เรา ที่เป็นพระโยคาวจรเป็นโยคีที่มาปฏิบัติ กรรมฐานอยู่เนืองๆทั้งส่วนที่เป็นนิสิตระดับบัณฑิตศึกษาทุกสาขาวิชา ทั้งส่วนที่เป็นคฤหัสถ์ญาติโยมทั่วๆไป ก็ถือปฏิบัติตามนี้อยู่เนืองๆเป็นส่วนหนึ่งที่ จะทำให้เรามีความดีงามมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจบริหารจัดการตัวเองได้ อย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขและที่สำคัญก็คือเป็นแบบอย่าง เป็นข้อข้อมูลข่าวสารให้คนทั่วๆไปได้รับรู้รับทราบ ถึงคุณงามความดีท่านที่มีกุศลจิตมีกุศลเจตนาก็อนุโมทนาบุญก็จะได้บุญไปด้วย ท่านที่ ไม่ได้มีกุศลเจตนาเป็นทุนเดิมเห็นข้อมูลข่าวสารที่เป็นคุณงามความดี ซึมซับเข้าไปก็จะเป็นการสะสมเพิ่มเติมลักษณะอุปนิสัยเป็นปัจจัยให้มีความดีงามงอกงามขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ท้ายที่สุด ก็จะเกิดเป็นคุณงามความดีโดยทั่วกันเราก็จะได้อนุโมทนาบุญ ร่วมกันวันนี้อนุโมทนาบุญกับ ทุกๆท่าน เทศนาปริโยสาเนในการอวสาน เป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยาเตชะสาด้วยเดชานุภาพแห่งพระ รัตนตรัยกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญมาทั้งหมดการจงประมวลรวมกันมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยสารเสริมส่งให้ทุกท่านได้มีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติหน้าที่การงานงอกงามในร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญยิ่งในอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธรรมสาร สมบัติธนสารสมบัติคุณสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดเมื่อการเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอจงสมมโนปรารถนาในสิ่งนั้นจงทุกประการรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาฆบูชากถาเห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ขอสมมติว่ายุติลงคงไว้แต่เพียงนี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้